ก็สวัสดีครับ ก็คลิปนี้ครับผมก็จะมาสอนอัพฝึกฝนนะครับ ก็การอัพฝึกฝนไอเทมนะครับ ก็สำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ อย่างเช่น ค่า rate ใช่ไหมครับ ก็เริ่มต้นเริ่มจาก ห้าสิบ หน่วยใช่ไหมครับ เมื่อเราอัพมาถึงเลเวล ยี่สิบ ก็จะอัปเกรดจาก ห้าสิบ เป็น ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อัพสูงสุดอยู่ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เลเวล หนึ่งร้อย ก็การอัพฝึกนะครับ ก็อัพได้หลายวิธีนะครับ ไม่ว่าจะอัพตามที่เราต้องการ หรือจะอัพแบบเอ่อกระจายนะครับ อัพแบบ หรือจะอัพเอาที่เราต้องการนะครับ ตัดที่เราต้องการอย่างเช่น สาย cri เราก็ต้องไปหานะครับว่าเอ่ออัพอะไรนะครับที่ได้ critical หรือถ้าอยากได้แม่นยำนะครับ อัพอะไรครับจะได้แม่นยำนะครับ นี่เห็นไหมครับ ก็สถานะรวมครับ เราได้อัตรา critical มาที่สองเฮ้ย ยี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ความเสียหาย critical มีไหมเอ่ย ไม่มีนะ เนี่ยครับ ก็หลักๆนะครับ ไอเทมที่ควรอัพนะ ก็มี rate นะ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ rate power up นะครับ ก็สองอย่างนี้นะครับ ผู้เล่นหลายๆคนใช้เป็นประจำนะครับ แล้วก็ใช้ค่อนข้างทุกดันทุกด่านด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบทดัน หรืออะไรอีกอะหอคอยนะครับ หรืออะไรต่างๆนะ คือต้องใช้นะครับสองอย่างนี้ ต่อไปครับชาร์จนะครับสำหรับผู้เล่น คือทำไมถึงต้องอัพครับ เวลาลงดันนะครับ ส่วนมากเขาจะเล่นชาร์จกันครับ ถ้าเราไม่มีไอเทมชาร์จนะ damage เราเบามากนะครับ เวลาเราจะอัดนะ อย่างเช่นเราเล่นกีตาร์ แต่เดี๋ยวนี้นะ ชาร์จเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเราอัพความสามารถของอาวุธนะครับ ก็สามารถเพิ่มความเสียหายให้กับดันได้นะ แต่ชาร์จเนี่ยมันจะมีทั้งผล มันมีผลทั้งคนแล้วก็ดันนะครับ อัพไปก็ไม่เสียหายนะครับ อัพก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากอัพก็ไม่เป็นไรนะ ก็พยาบาลนะครับ หรือการฟื้นฟูเลือดนะ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่าการลงดันหรือแบทนะครับ เราก็ต้องใช้นะ ไม่ใช่ไม่ใช้นะครับ ใช้เหมือนกันนะครับ ก็เห็นไหม จากเนี่ยถ้าต่อไปครับ ถึงเลเวลหนึ่งร้อยนะ ก็จะได้การฟื้นฟูเลือดครับ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้ก็เป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ อยู่ อยู่ที่เลเวลหกสิบ นะครับ ก็เห็นไหม ผมจะอัพกระจายนะครับ แล้วก็อัพไปพร้อมๆกันนะ เนี่ยเห็นไหม ก็ สี่สิบสี่ สิบสาม สี่สิบ ก็ประมาณนี้แหละที่ผมอัพนะครับ แล้วเราเลือกอัพยังไงครับ อย่างเช่นตอนนี้เราเล่นดาบนะ เราก็มาดูครับ อ่านไหม เราได้ critical นะครับเนี่ย อัตราครินะ ที่เป็นรูปดาวอ่ะ เห็นไหม สายนี้มีอีกไหมเอ่ย คือเราดูครับว่าในแต่ละสายนะ ในแต่ละสายของไอเทมนะครับ เราได้อะไรบ้างอย่างที่เนี่ย เอช พี เอช พี ฟาร์มเร็ว ฟาร์มเร็ว เอช พี เอช พี อัตราคริ ความเร็วต้านคริ เราก็สามารถอัพสายนี้ก็ได้นะครับ แต่ หรือจะอัพกระจายครับ อย่างเช่นถ้าเราอัพแบบพวกแม่นยำนะ แม่นยำอ่ะเนี่ย แม่นยำเนี่ย คือเราเล่นดาบอ่ะ อัพไปมันก็ได้พลังแหละ แต่เราไม่ได้ใช้งานมันนะครับ ไม่มีผลนะ ก็เลือกสายให้ถูกนะ อย่างเช่นเนี่ย ภูมิคุ้มกันก็ไม่ได้ค่อยได้ใช้นะ แต่ถามว่าดีไหมภูมิคุ้มกันดีนะครับ ก็ช่วยป้องกันจาก skill นะ ภูมิคุ้มกันโอเคอยู่ แต่แบบเนี้ยเห็นไหม critical ศูนย์จุดห้า ครับ ก็ถือว่าเยอะนะ เนี่ย เอช พี โจมตีครับ เนี่ย ลองดูครับว่าเราอยากได้ไหนนะ เราก็อัพสายนั้นนำก่อนนะ แล้วก็ค่อยมาอัพกระจายต่อครับ แต่ยังไงก็ต้องอัพกระจายอยู่ดีอยู่ดีนั่นแหละครับ เพราะว่า ก็ทุกคนก็อยากให้พลังเพิ่มขึ้นครับ ก็การอัปเกรดของไอเทมนะ ก็ทุก ยี่สิบ เลเวลนะครับ ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ ไม่มีนะ มันจะไปอีกทีที่เลเวล หนึ่งร้อย นะครับ ก็จะเป็น ยี่สิบ สี่สิบ หกสิบ แล้วก็เลเวล หนึ่งร้อย นะ ก็หลายๆคนนะครับ ก็ยังงงอยู่นะว่า เอ้า ทำไมอัพ แปดสิบ แล้วยังไม่ได้ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มันอัพที่เลเวล หนึ่งร้อย นะ ก็ทีแรกงงเหมือนกันนะครับ ก็ตอนแรกอัพไป แปดสิบ เฮ้ย ทำไมไม่ได้อ่ะ โอ้ มาดูครับว่า อ๋อ เลเวล หนึ่งร้อย ครับ ก็สองไอเทมนี้สำคัญที่สุดในเกมนะ ความคิดของผมนะครับ ก็ตอนที่ผมอัพไอ้นี้ หกสิบสาม หน่วยอ่ะ ตอนแรกอ่ะ คือแบบโกงมากนะ คือคนอื่นเขาอัพ power up กันไง แต่ผมอัพเนี่ย คือคนอื่นเขาไม่ได้พาวไง แต่ผมอ่ะ ส่วนมากตอนที่ผมเล่นนะ ตอนนั้นแบทนะ คือผมได้ประมาณค่า rate อ่ะ คือเราเป็นคน turn สองไง ไม่ turn สองก็ turn แรกเลย เราตีไปปุ๊บได้ ยี่สิบห้า หน่วยไง แล้วเราโดนโดนโจมตีครับ ก็ได้ค่า rate มาประมาณ สิบเจ็ด สิบแปด หน่วยอ่ะ ก็ตกอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า แหละ แต่ถ้ามันเป็น rate หกสิบ หน่วยไง เราก็ได้แค่ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด เก้าสิบเก้า ถูกไหม แต่ถ้ามันเป็น หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ้ย ขอไปด้วยครับ ถ้ามันเป็น หกสิบสาม หน่วยนะ เราก็ได้ค่า rate หนึ่งร้อย หน่วยครับ เราก็สามารถพาวได้ ซึ่งมันพีคตรงนี้แหละครับ คือบางคนเขาไม่รู้ไงว่าเราอัพถึง หกสิบสาม แล้วไง ก็หลายๆคนอาจจะไม่กด rate ไง คือแบบโอ้ย แล้วเรากด rate ปุ๊บ โอ้โห ออร่าขึ้นเลยครับ ความโกรธขึ้นครับ เราพาวครับ อัดครับ เขาแพ้เลยครับ คือแบบเขาไม่ได้ทันตั้งตัวไง เขาไม่ได้กดไอเทมป้องกันอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ ก็แนะนำว่า แนะนำนะ rate นำไปเลยนะครับ อันนี้สำคัญจริงๆครับ ก็สามารถใช้ได้ทุกด่านจริงๆนะ rate กับ power up เนี่ย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็มันไม่ได้ยากอะไรครับ ก็แค่มาบอกว่าควรอัพกระจายนะ ก็คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอสั้นๆนะครับ